ตอนนี้พี่ว่างไหมฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่พอดีเลย โอเค มีอะไรเหรอ ไปเปิดดูกัน ปัญหาของคุณ แบงบูลู
Hey kids, it's
สวัสดีเด็กทุกคนถึงเวลาของแบงบูลูกลับมาอีกแล้ว เย้
So, who's
แขกรับเชิญภายในวันนี้ก็คือ ใครกันนะ คุณลีออนโคฟี
We're on air,
ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะ คุณลีออน เลิกฝันกลางวันก่อนจะว่าได้เวลาเชิญแขกรับเชิญ วันนี้แล้วเฟ้ย ฮะแอม ไม่เป็นไร ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว
Well, guess we can't rely
คุณลีออนดูท่าไม่ไหวแล้วนะ ช่วยไม่ได้ งั้นให้ฉันเป็นคนรับเชิญ แขกรับเชิญในวันนี้ก็แล้วกัน
Mr. Anton.
คุณพี่อาตอนจากเบโลอะไรเนี่ยแหละแตนแตน
Said I'm already
ก็บอกว่าอยู่ตรงนี้แล้วไง ส่วนคำนั้นอ่านว่าเบโลบอกอินดัสติสไง
So, Anton,
ถ้างั้นคุณพี่อัสตอนพวกเรามาประกาศหัวข้อในวันนี้กันเถอะ
of the Metro
เปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียระหว่างฟื้นฟูระหว่างการฟื้นฟูรถไฟใต้ดินของ Belobog industries และ Vision Corporation
Wait, what?
ฮะ เดี๋ยวนะ เข้าใจผิดหรือเปล่า เด็กๆ จะเข้าใจเฉพาะทางแบบนี้ได้ยังไง กัน
In my opinion, as far as
ถ้าเทียบแผนการฟื้นฟูแล้วก็ฉันคิดว่า Belobog industries ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะ
Belobog's
ข้อได้เปรียบที่ใหญ่สุดของ Belobog industries นี่คือในทางเทคนิค
They have independently developed heavy-duty smart construction machines
เครื่องจักร หนัก อัจฉริยะสำหรับใช้ใน Hollow ที่พวกเขาคิดค้นขึ้นมา
resist ether
แต่เพียงผู้เดียวนั้นสามารถต้านการกัดกร่อนได้อย่างประสิทธิภาพ และทำงานได้อย่างปลอดภัย ด้วยเหตุนี้ Belobog industries จึงสามารถใช้งานโครงสร้างของรถไฟใต้ดินเก่าใน Hollow ได้อย่างประสิทธิภาพ โดยไม่จำเป็นต้องทำการระเบิด
Vision,
เมื่อเทียบ Vision Corporation แล้วค่าใช้จ่ายโครงการลดลงไป 21% ส่วนผลกระทบสิ่งแวดล้อมลดลง 53% และใช้ประโยชน์จากโครงการพื้นฐานเพิ่มขึ้นเป็น 75% ด้วย โอ้โห โอ้ดูเชี่ยวชาญสุดๆเลยนะ
Wow, Belobog's
ว่า Belobog industries แจ๋วสุดๆไปเลย
sounds superior.
ฟังแล้วเยี่ยมกว่าคิดเลย
Thought so from the start.
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันตั้งแต่แรกแล้ว
Is Belobog's plan really better?
แผนการของ Belobog industries ดีกว่าจริงงั้นเห รอ
That's hard to say, Roar.
ฮึ มันก็พูดยากอยู่นะโฮ
Pros and cons of the proposal depend on who it's for.
ข้อดีข้อเสียของ แผนงานคือต้องดูว่ามีผลต่อใครสำหรับผู้
Passengers want a brand new safe metro system.
โดยสารในอนาคต แล้วย่อมต้องการระบบรถไฟใต้ดินที่ใหม่เอี่ยมและปลอดภัยกว่าอยู่ แล้ว
Not some half-hearted refurbishment, Roar.
ไม่ใช่แค่รื้อของเก่าหรือทำใหม่หรอกนะแต่ครึ่งกลางหัวโค
Leon, when did you
คุณลีออนไปที่โต๊ะเด็กๆแต่เมื่อไหร่กันรีบกลับมาที่นั่งของพิธีกรเดี๋ยวนี้เลย
Using the old metro infrastructure may seem like a more economical and environmentally friendly solution, but it is also, and who knows whether Belobog's machinery can actually work in the Hollow.
การใช้ ประโยชน์อุปกรณ์ รถไฟใต้ดินเก่านี้ดูเหมือนเป็นแผนที่ ประหยัดและรักษาโลก มากกว่า แต่ใช้เวลา มากกว่าเช่นกัน ใครจะไปรู้ว่าเครื่องจักร ของ Belobog industries ก็สามารถใช้งานใน Hollow ได้จริงหรือเปล่า
Roar.
โอ้
In my opinion, this is just a makeshift plan to cover their financial shortage.
ฉันว่านี่เป็นผลการรับมือ ของ Belobog industries เพราะมีเงินทุนไม่เพียงพอมากกว่านะ
Vision's demolition plan was better
แผนการระเบิดหรือถอนของ Vision Corporation ต่างหากที่เป็นเรื่องที่ดีและปลอดภัยกว่าโฮ
and safer.
Vision is awesome!
ว่าวิชาธรรมชาติแจ๋วสุดไป เลย
It does sound superior.
ฟังแล้วเยี่ยม จริง
I thought so from the start.
ฉันก็คิดแบบนั้นแต่แรกแล้ว
That's exactly what you said a second ago.
เมื่อกี้พวกเธอพูดไม่ใช่หรือไง
You want to talk about safety?
แค่ปากบอ กว่าปลอดภัยมันใช้ได้ซะที่ไหน
Vision is a corrupt company that wanted to hurt civilians to cut costs.
วิชาธรรมชาติเป็น บริษัทชั่วร้ายที่คิดลดต้นทุนด้วยการทำร้ายชาวเมืองต่างหากล่ะ
So Vision
คือถ้าวิชาคอร์ปอเรชั่นเป็นบริษัทแผนร้ายงั้นก็บอกว่า Belobog industries เป็นคนดีงั้นสินะ
No, do you, kid?
เจ้าหนูเธอยังไม่รู้สินะว่าหลายปีก่อน
There was a serious scandal at Belobog a few years ago.
Belobog industries มีข่าว ฉาวที่ร้ายแรงนะเลยนะโฮม
Hey! What's that supposed to mean?
ฮะนี่แกพูด ว่าไงนะหมายความว่ายังไง
Calm down, Mr.
ใจเย็นก่อนคุณออสตอนทำแบบนี้นั้นเด็กๆเขากลัวนะโฮง
Anton. Don't startle the children, or...
Enough with the act!
ไม่ต้องพูดแซงกับฉันเลย
Let's see your real face
ขอฉันดูหน้าจริงของแก หน่อยที่อยู่ภายใต้หน้ากากหน่อยสิ
under that mask!
เออ
What? What?
อะไรกัน
You're actually a lion?
ก็ยังเป็นสิงโตอยู่ดี
<laughs> Anton,
คุณออสตอนน่ะ ฉันเป็นคนที่เหมือนกันทั้งภายนอกและภายในเลยล่ะ ไม่เหมือนใครบางคนที่ภายนอกวางตัวเป็นประธานบริษัทก่อสร้างน้องใหม่ไฟแรง แค่ลับหลังทำเรื่องงบเงินแล้วหลบหนีไป
Ah, well, that was a complete mess.
เฮ้อไงสตูดิโอถึงวุ่นวายได้ขนาดนี้
I'm surprised they aired it.
แม้แต่รายการแบบนี้ก็ยังออกอากาศได้เหรอเนี่ย
Belobog's public image has always been pretty good.
แต่ไม่คิด ถึงเลยว่าเป็นระบบที่มีชื่อเสียงใน ด้านทางที่
I'm a little surprised to hear they had a scandal like that.
ดีก่อนจะมีประวัติ อื้อฉาว ขนาดนี้
Wonder how much drama this metro renovation project is gonna stir up.
อยากรู้ว่า โครงการปรับปรุงรถไฟ ใต้ดินนี้ต่อไปจะมีดราม่าอะไรโผล่มาอีกนะ
Master, I detect a private message from the client of the previously designated.
เจ้านายตรวจพบแชทผู้ยื่นคำขอที่ส่งมาระบุชื่อ ให้คุณก่อนหน้านี้เลย
They contacted us?
อีกฝ่ายติดต่อพวกเรามาแล้วสินะ
Positive.
ใช่แล้วตรวจ พบคำ
I detect some threatening words in the message.
พูดเชิงคุกคามบางส่วนในแชทดัง กล่าวได้โปรดอนุญาตให้
Please allow me to read it aloud.
อ่านเนื้อหาในแชทคุณฟัง
What? Threatening words?
อะไรนะคำพูดเชิงคุกคามงั้นเหรอ
Phaethon, we need you.
พาทอนพวกเราขอยืมพลังของคุณหน่อย
At this moment, our situation is dire.
ที่จริงแล้วสถานการณ์ตอนนี้แย่มากกำลัง อยู่ในช่วง
It's life or death.
หน้าสิ่วหน้า ขวานหวังว่าได้รับความช่วยเหลือจากคุณนะไม่สิต้องพูด
We hope to get your help.
ว่ามีเพียง
Actually, you are the only one who can help.
คุณ คนเดียวเท่านั้นที่ ช่วยได้
Since the stakes are so high and any commission details will compromise my real identity,
เพราะเรื่องนี้สำคัญและเนื้อคำขอเป็น เปิดเผยตัวตนของฉันโดยทันที เพราะงั้น
I hope to talk to you in person.
เธอ คุยกับ คุณเป็นการส่วนตัว พรุ่งนี้เช้าตอนตี
Tomorrow morning, 5 o'clock, I will be waiting for you at the crossing on 6th Street.
5 ฉันจะรอ คุณอยู่ที่ทางแยกรถไฟที่ ถนนซิกซีสตรีทขอร้องล่ะ
Fairy, the next time you mention threatening words,
แฟรี่ เอาว่าถ้าคำพูด เชิงคำถามอีกอย่าลืมบอกฝ่ายที่คุกคามมาเช่นกันก่อนสิ
remember to specify who's under threat. Judging from their message, the client must be in big trouble.
ดูสิเนื้อหา แชทผู้ยื่น คำขอกำลัง เจอปัญหาครั้งใหญ่ จริงแถมยังน้ำเสียงก็ดูจริงจังมาก
They sounded pretty serious.
ทีเดียวด้วย
But asking to meet in person is weird.
แต่ที่อีกฝ่ายคุยต่อหน้าเนี่ยมันดูสงสัยเกินไปนะ
Why would you meet with the proxy in person without explaining the commission itself?
ที่ไหนกันน่า เนื้อหา คลุมเครือขนาดนี้แล้วยังจะขอนัด proxy แบบต่อหน้า
And at 5 o'clock in the morning?
แถมยังตอนตี 5 ด้วย
Wait a sec. Wise,
เดี๋ยวนะพี่ลองดูประโยคแรกก็แชทสิ
look at the first line.
พาทอนพวกเราขอยืมพลังของคุณ
Phaethon, we need you. We never mentioned we're Phaethon on this account.
แต่พวก เราไม่ เคยพูดว่าพวก เราคือพาทอนในบัญชีนี้มาก่อนเลย
How do they know?
เจ้าหมอนี่รู้ได้ยัง
Master,
ไง
the client sent us a new private message just now.
เจ้า นายผู้ยื่นคำขอใช้ครั้งเพื่อแสดงความ จริงใจของเราฉันจะจ่ายให้
As a sign of good faith,
คุณ 20%
we'll pay 20% of the commission fee in advance as a deposit.
เป็นเงิน มัด จำล่วงหน้า ได้โปรด ช่วยพวกเราเถอะบัญชีอินเตอร์โค้ดของคุณได้
Please help us.
รับการชำระเงิน
Your Internaut account has received.
ดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว
Very likely this meetup is a trap.
<coughs> พี่ เจรจาต่อหน้า
I think it's a bad idea to take this commission, even if they did pay us in advance.
อาจจะ เป็นกับดักได้ พวกเราไม่ควรรับคำขอนี้ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะจ่ายเงิน ล่วงหน้าก่อนก็ตาม
You should ask Fairy to politely decline the client.
พี่ให้แฟรี่บอกเสร็จผู้คำขอเถอะ
Master, the amount is 1.1 times the total income from Internaut in the previous month.
เจ้านายคุณยอมนี้จะให้ เงินมัดจำของคุณซึ่ง ยอดเงินเท่ากับ 1.1 เท่าของรายได้ทั้งหมดอินเตอร์
Do you wish to return this deposit?
โค้ดในเดือนที่ผ่านมาใช่หรือไม่
What? How much?
ฮะ เท่าไหร่นะ
1.1 times the previous month's total income.
1.1 เท่าทั้งหมดอินเตอร์โค้ดในเดือนที่ผ่านมา หรือว่าฉันควรลองไปดู
Belle, perhaps I should go check things out.
เบเร่จ๋าหรือว่าพี่ควรไปดูหน่อยสิ ถ้ายังไง
After all, you know.
ใช่ไหมล่ะ ไปดูสักหน่อยก็ไม่เสียหายแล้วหรอก
Guess it'd be okay if we just Wise, just pretend to be an early morning jogger tomorrow and go have a peek.
เนอะ ฮ่าฮ่า พี่พรุ่งนี้ พวกเราปลอม ตัวเป็นคนที่กำลังออกกำลังกายตอนเช้าแล้วแอบไปดูตรงทางแยกก็พอแล้ว วันรุ่งขึ้นเวลาเช้าตรู่
It's almost time for the meeting.
ใกล้ถึงเวลานัดไว้ แล้วพี่พร้อมหรือยัง
You ready to go?
เตรียมใจ
I have to admit I'm a bit anxious,
<coughs> ถึงแม้ว่ากังวลใจเล็กน้อย แต่ฉันก็สามารถพลิก
but I'm ready for anything.
ตาม สถานการณ์ได้
Cheer up, you'll be fine. Just channel the same energy you had piloting Eos.
สู้ๆพี่ไม่เป็นไรหรอก แสดงพลังที่ใช้ พี่ใช้บังคับเอออสในฮอลเลอร์ออกมาเลย
Be careful, Wise.
เดินทางปลอดภัยนะ พี่ ฉันกับแฟรรี่จะพร้อมที่จะสนับสนุนทุกเมื่อนะโอเค
Barry and I will be ready to back you up.
chapter ที่2ร้องเรียกที่ใจกลางของฮอลเลอร์
We're almost there.
จะถึงแล้วประธานของ เราอยู่ข้างหน้านี่
Our president is just ahead.
แหละ
She may be young, but she's a real beast.
แม้ว่า ท่านประธานจะอายุยังน้อยแต่ก็เป็นบุคคลราวกับราชาสัตว์ร้ายไม่เป็นไร
So it's okay if you're nervous.
ถ้าคุณประหม่า
I think you're supposed to say, don't be nervous.
ความคิดทั่วไป คุณบอกว่าไม่ต้องประมาทต่างหากล่ะ โอ้โห จบเร็วเข้า
Stay back!
รีบวิ่งเร็วเข้า
Hey, what have you done now?
เย่นี่คิดเธอคิดจะทำอะไร แน่
It's you, Anton.
นายเองอาร์ตันเหรอ
Diagnostics almost done. Just stay like that.
ฉันกำลังตรวจสอบ ระบบแค่นั้นแหละ
Don't move.
อยู่ทางนี้อย่าขยับนะ
Don't worry, kiddo. I'm just gonna install a firewall plugin.
เป็นเด็กดีไม่ต้องกลัว นะแค่ติดปลั๊ก firewall ก็เอง
It won't hurt.
ไม่เจ็บเลยสักนิด โอ้โอ้เซใหญ่เซใหญ่ อือหือ โอ้โห สวย
Phew! Looks like that's it.
ฟูดูเหมือนจะเสร็จแล้วนะ
Sorry I was late.
ขอโทษที่มาช้านะ
A real beast, huh?
บุคคลที่ราวกับราชาสัตว์ร้าย นี่ คือหัวหน้าของ
This is Belobog's leader?
เป็นระบบงั้นเหรอ อืม เออ
Hello.
สวัสดี อืม
Oh, hello there, Mr.
อ๋อสวัสดีคุณบ็อกซี่
Proxy. Sorry you had to see something like this so soon after getting here.
ขอโทษด้วย จริงๆ ถ้าคุณเห็น ภาพแบบนี้ตั้งแต่เริ่มแล้วซะได้
<laughs> Our president has been waiting for you.
ประธาน ของเรารอคุณอยู่นานแล้วนี่
Please.
Huh? You're not the president?
เออคุณไม่ใช่ประธานงั้นเหรอ เออ ทำอะไรนะเกตวางฉันลงนะ เออ ฉันบอกว่าฉันวางลงเดี๋ยว
Allow me to introduce our president.
นี้ขออนุญาตแนะนำตัวสักครู่ท่านนี้คือประธานของเรา
I'm president of Belobog Industries,
ฉันคือโคด้าเบลบอกประธานของเบลบอกเฮฟวี่อินดัสทรี สวัสดีครับท่านขออภัยที่ให้พวกคุณต้องมาเจอสถานการณ์วุ่นวายขนาดนี้เมื่อครู่นี้หวังว่าคุณจะไม่สงสัยในความเป็นอาชีพของเรานะ ก่อนนี้พวกเราได้รับโทรศัพท์จากออตตันแล้วเมื่อได้ยินมาว่าฟ็อกซี่ที่เก่งกาจอย่างพวกคุณยินดีมาช่วยเหลือทุกคนก็โล่งใจ ออตตันน่าจะเล่าเรื่องบางส่วนไปบ้างแล้วถึงแม้ว่าตอนนี้บริษัทของพวกเราจะได้โครงสร้างรถไฟใต้ดิน นี้มาแต่เพราะมีศัตรูคอยก่อกวนวุ่นวายทำให้โครงการดำเนินไม่ราบรื่นนะ ท่านประธานเรียกคนคนนั้นว่าศัตรูต่อหน้าคุณฟ็อกซี่เลยเหรอแต่นี่ดูไม่ค่อยเกรงใจไปหรือเปล่า ฮะเป็นนี่นายอ่อนแอไปหรือเปล่าไอ้พวกชั่วทำนั้นและสิ่งทำไว้นะต้องขันนั้นจะมีอะไรจะเกรงใจหรือไง อีกอย่างในเมื่อฟ็อกซี่ตอบรับคำขอเราแล้วก็ถือว่าเป็นเดียวกันกับไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรอีกแล้ว
I agree with Anton.
ที่เราต้องพูดกับเหตุผลในเมื่อร่วมมือติดแล้วก็ขอให้เป็นพวกเดียวกันเถอะ น่าประทับใจคุณฟ็อกซี่ คือว่าบริษัทของพวกเรานำเป็นบริษัทน้องใหม่ไฟแรงที่ผลิตเครื่องจักรและประกอบธุรกิจก่อสร้างช่วงนี้มีการก้าวหน้าเพราะผู้สูงคุณและทำได้ ธุรกิจในก่อสร้างด้วย แต่ว่าตั้งแต่เราชนะประมูลครั้งนี้นั่นก็มีบริษัทเก่าแก่รุ่นหนาแห่งมองว่าพวกเราเป็นเสี้ยนหนามของพวกเขาหวังว่าจะอยากได้พวกเราเป็นเกิดความวายขึ้นวิชั่นเมื่อแย่งโครงการไปจากเราได้ง่ายขึ้น ตอนนั้นบริษัทเลยร่วมมือกับธนาคารไม่ให้พวกกู้เงินดอกเบี้ยต่ำแล้วก็พวกนักเลงก่อกวนไว้ใช้ วิธีขัดขวางขออนุญาตและป้องกันอัคคีภัยเราแล้วก็วางแผนชั่วร้ายในการไหลอาคารอีกด้วย และที่สุดพวกล่าสุดก็คือในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ไซต์งานวันเกิด ดันเกิดอุบัติเหตุขึ้น
Last week, three kids went missing in a hollow.
อาทิตย์ก่อนมีเด็ก 3คนหายตัวไปในฮอลโล เว้ยเดี๋ยวสิอย่าพูดอะไรที่ทำให้แขกเข้าใจผิดสิ และแอบคุณฟ็อกซี่คุณเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรหนักอัจฉริยะสำหรับใช้ในฮอลโลไหมที่บริษัทเราวิจัยและพัฒนาขึ้นมาอย่างอยู่ยังอยู่ไหมเคยได้ยินมาก่อนนะ
I have indeed.
เคยได้ยินมาก่อนบ้างหรือ ว่าเด็กที่พูดมาถึง
That what you meant by
Exactly.
เครื่องจักรเหรอ
Our competitive edge comes from smart machines that can operate safely in the hollows for extended periods.
ใช่ แล้ว ความ ได้เปรียบของระบบดัตติก็ คือเครื่องจักร อัจฉริยะ ที่สามารถทำงานอย่างปลอดภัย ตาใช้ในฮอลโลได้
Not only can they effectively resist ether corruption, they're also highly intelligent and can work autonomously according to the situation within a hollow.
นั่นเอง พวกมันไม่ เพียงต้านทานการกัดกร่อนอีเทอร์ ได้เท่านั้นแต่ยังฉลาดมาก ด้วย มันสามารถ ทำงานตามสภาพฮอลโลได้ แต่
They're even equipped with specially designed language modules allowing them to talk.
ได้ตั้งโมดูล ภาษาพิเศษทำให้สื่อสารด้วยเสียงไม่ใช่ปัญหา ต่อไป
I've always taken care of them,
ฉันเป็นคน ดูแลพวกมันตลอด
and I'm the one who improved upon the prototypes so they'd be fit for specific jobs.
เวลาแล้วที่ผ่านมาแต่ มันเป็น ฉันที่พัฒนาพวกมัน
I'm responsible for the routine maintenance and upgrades as well.
เทคโนโลยีถ่ายของเครื่องต้นแบบ ให้เหมาะสมกับงานแต่ละประ
They're like my children.
เภท แถมยังบำรุงรักษาและอัปเกรดพวกมัน เหมือนลูกของฉัน
But a few days ago, after updating their logic cores,
เลยนะ แต่ไม่กี่วัน ก่อนตอนที่ฉันเพิ่ง อัปเดต
three of them ignored my orders and went deeper into the hollow while working.
Logging Core ให้พวกมัน ก็มีเด็ก 3 คนไม่ยอมฟังคำสั่งตอน ทำงานอย่างฮัลโล
They still haven't come back.
ยังแอบไปสู่เรื่องของฮัลโลด้วยตัวเองจนป่านนี้ยังไม่กลับมาอีกเลย
Could the logic core be malfunctioning?
เกิดปัญหาขึ้นจาก Locking Core เหรอ
We still don't know the cause.
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุแน่ชัด
Both microchip failure and ether corruption are nothing new for companies operating in the Hollows.
ที่ จริงไม่ว่าจะเป็นเพราะชิป ขัดข้อง หรือถูกอีเทอร์กัดกร่อน สำหรับบริษัทที่ทำงานแล้วในฮัลโลแล้วก็ เกิดปัญหาได้ย่อยมากขึ้น
But when things go wrong involving Belobog Industries,
แต่เรื่องจริงมาเกิดกับ Belobog Industries ก็กลายเป็นเหตุผลที่ให้โดนโจมตีไง
people are gonna talk.
The machines were working fine before.
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ประสิทธิภาพเครื่องจักรอัจฉริยะก็ดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องอัปเดตมัน
This update was totally unnecessary. If you hadn't uploaded the code he left behind into the logic core,
เลย ถ้าไม่ใช่ เพ ราะคุณอยากใส่โค้ด หมอนั่นทิ้งไว้เข้าไปใน
none of this would have happened.
Locking Core ฉันว่าคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอกนะ
Now wait a minute, Sweet Pea.
เดี๋ยว ก่อนเจ้าตัวเล็ก
We aren't sure it's a problem with the...
ตอนนี้ยืนยันไม่ใช่ชิปปัญหา
Besides, beautiful and powerful machines deserve a matching soul.
อีก อย่างเครื่องจักรที่สวยงามและทรงพลังย่อม มีจิตวิญญาณเข้ากัน
As the president of a smart machinery development company, don't you agree?
ได้ ดีด้วย ในบริษัท ทางบริษัท เครื่องจักรอัจฉริยะเธอไม่ได้คิดแบบนั้น
It doesn't matter whether they have a soul.
ด้วยเหรอ ไม่สำคัญว่าจิต วิญญาณหรือเปล่า
Because I'm the president, it is only appropriate for me to consider them as assets.
เพราะ ฉันเป็นประธานมองว่าเครื่องจักรเป็นแค่ทรัพย์สินถึงจะเหมาะ
Putting aside the issue with our enemies, these smart machines cost a fortune.
สม ลืมเรื่องปัญหาของตูไปก่อนเถอะต้นทุน ผลิตของเครื่องจักรอัจฉริยะ
I can't allow the loss of expensive company property.
สูงมาก จะยอมให้มีการสูญเสียทรัพย์สินไม่ได้เด็ดขาด
Proxy, we like to commission you to lead us deep into the Hollow and retrieve the three machines that got lost.
พร็อกซี่ คำขอเราคือ อยากให้คุณพวกเรา ไปยังส่วนลึกของฮอลโล เพื่อตามหาเครื่องจักร3เครื่องที่ หายไปแหละ
We already have the rough location of two of them.
พวกระบุตำแหน่ง
If there's anything more you want to know,
พวกเราระบุตำแหน่งคร่าวๆของ เครื่องจักร2 เครื่องมาได้แล้วจากนี้คุณอยากรู้อะไรเพิ่มเติมกับคุณสอบถามเกรซกับอัตตันได้เลย
you can ask either Grace or Anton.
Oh?
โห นี่สุดทหารก็ไล่ล่ามานะผมรอมาตั้งนานแล้วนี่ อ๋อ ไงน้ำเสียงของเจ้านี่ถึงได้หยาบคายกระดัง
This guy's had a complete change of personality.
เสียงที่ติดตั้งขึ้นก่อนอันนี้ไม่ใช่แบบนี้นี่นา
His installed voice was nothing like this.
Grappler,
เครื่องหยิบ จับ Locking Core เธอน่ะทำงานผิดปกตินะ
your smart core may have malfunctioned. Come back with us so we can fix you.
กลับไป รับซ่อมบำรุงกับเราเถอะ โอ้โห
Treat me like a child refusing their medicine!
อย่ามา พูดน้ำเสียงหลอกเด็กได้กินยา แบบนี้กับผม
I'm a real bro!
ผมคือลูกผู้ชายที่องอาจพึ่งภัย
Fearless and unyielding! Real bro?
ลูกผู้ชาย
You call yourself a real bro after that sneak attack?
กล้าเรียกตัวเองว่าลูกผู้ชายหลังจากรับโจมตีแบบนั้นงั้นเหรอ
Look who's talking!
โอ้ดูเหมือนเข้า ใจดีนะ
The answer is simple then.
มันก็ดีเลยมาตัดสินแพ้ชนะแบบลูกผู้ชายกันเถอะ โอเค งั้นเหรอ ย่อมได้ ดูท่าเข้าใกล้ไม่ได้เลย นี่เป็นไง บวนไปใหญ่เลยนะ อ๋อนี่ โอ้ต่อด้วยตี3ครั้งรวดเร็วอย่างไวชี้ แต่ละ ระเบิดมาแล้วจ้า สวย ก็ ดูท่าไฟกันเลยมีช่องว่าง
Is this dude really heavy?
หมอนี่ไปขึ้นจากน้ำจริงเหรอมันจะคล่องแคล่วเกินไปแล้วนะ มาคิดหนีตอนชุลมุนนี่ คือลำบากร้องกันอยู่ตั้งนานเหนื่อยหน่อยนะทุกคนแต่พวกคุณฝันไปเถอะ ผมไม่มีทางกลับไปหรอกหน้าผมเป็นลูกผู้ชายยาวสามศอกงานที่ธรรมดาแสนน่าเบื่อพวกนั้นน่ะไม่ใช่ที่ผมต้องการเลยสักนิด
Wait! If it's just about your workload, we can work this out.
เดี๋ยว ก่อนถ้าแค่ ไม่พอใจในเนื้องานแล้วก็เรื่องพวกเรานี้เราคุยกันได้ นะ
If you keep making a scene, you'll attract material.
ถ้าเธอยังก่อเรื่องแบบนี้เธอทำให้เธอเล่า โหมานะ
Just come back with us, heavy-duty grappler Han.
กลับไป เราก่อนนะขึ้นจับหนังสำหรับหยิบจับในฮัลโหลฮาร์ดไงพอแล้วเราพูดชื่อนั้นสักทีชื่อเฉยแบบนั้นจะเผยความเท่ของผมได้ยังไงกันผู้ชายต้องตั้งชื่อตัวเองมันต้องเป็นที่ทรงพลังทางนี้และเท่กระชักใช่เลยจากนี้ไปผมชื่อผมคือ โอ้โหบูมจะใหญ่ ว่านี่อะไรกันเนี่ยนี่มันเอทรอนหยุดก่อนปล่อยผมไปเถอะ ฟ้าเอ่ยชีวิตคือจะแสนสิ้นสั้นของผมดูท่าจะจบลงแค่นี้เหรอ แต่ว่า
Said you're a real bro.
แบบ แอบปากเปล่าๆว่าตัวเองเป็นผู้ชาย รถยนต์ของนายมีแค่นี้งั้นเหรอ คุณช่วยผมทำไม
You have a great dream.
ความฝันนายเด็กเลยถ้าล้มเลิกง่ายๆแบบนี้ก็น่าเสียดายซะแย่นี่
I
แต่ฉันก็เคยรับปากไว้แล้วนี่ว่าจะประชันกับนายสักครั้งการแข่งขันนั่นน่ะยังไม่รู้ผลเลยนะ แบบนี้นี่เองเป็นแบบนี้นี่เองพี่ใหญ่อับดอน
What's going on?
เดี๋ยวนะตกลงนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เนี่ย
It might be a little weird.
ถึงรู้สึกใหม่ๆก็เถอะ แต่เด็กคนนี้นะคงไม่เป็นไรแล้วล่ะ
This kid should be fine.
พี่ใหญ่ผมตัดสินใจแล้วผมจะกลับไปกับคุณเพื่อรับการเรียนรู้การเป็นลูกชายตัวจริงเริ่มต้นจากการทำงานประจำวันนี่แหละ สู้สู้ไปเลยนะไอ้น้องชายจริงสินายยังไม่บอกชื่อใหม่ของนายเลย ชื่อใหม่ผมคือบุรุษผู้หาญห้าวยอทอดุจครึ่งจากเหล็กดาวที่เต็มกายฮาน
Still called Han.
ก็ยังมีคำว่าฮาร์ดอยู่ดีเลย น่าสนคุณ กรุณาอย่าเข้ามาทางนี้นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคนรัก
Why can I hear
ทำไมมีเสียงเด็กผู้หญิงล่ะ อยู่นั่น พวกคนนี่เองตัวร้ายที่พยายามแย่งฉันกับคุณไว้นี่นา
It's only been a couple of days,
ไม่เจอสองสามวันนึกเลยว่าเครื่องขุดเจาะจะโตเป็นสาวสาวที่โดดเด่นขนาดนี้ เออเออเวทใจเย็นใจเย็นหน่อยเออ ว่าแต่คุณไว้นี่ใครเหรอเป็นสีขาวหรือไง
It's not that rundown
คงไม่ใช่ตึกที่สร้างไม่เสร็จใช่ไหมอย่าพูดให้ ร้ายกับคุณไว้สิยา ถ้าตัดสินใจที่อยู่กับคุณไว้ไม่ช่วยชีวิตเลย อย่าเอาคำพูดหยาบคายคนเดียวนี้จะไฟกันเหรอ ก็เอาสิ
To protect its loved one,
ยังไง กำตอ รู้ที่ว่าเธอคุณ
the machine. It somehow awakens this immense
ดูไหนที่ว่าตัว
Focus on dealing with it.
กดได้สวย
Gotcha.
กับผีครั้ง อันติ
Just like a battlefield.
ขอด้วยน้อง
Perfectly lined up.
สวย เออแย่แล้วสิ่งต่อสู้ถึงดึงดูดไอ้ทดลองมาแล้ว โอ้คุณกล้าดีไงกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะคุณไว้ไปให้พ้นห้ามเอามือสกปรกพวกคุณมาแตะคุณเขานะ ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ไอ้พวกนิสัยไม่ดีแต่คือยัง เสียมารยาทมากกว่านี้ฉัน
I told you not to.
ก็บอกแล้วไงว่าห้ามแตะต้องตัวเขาที่ขยะดีขยะอย่างพวกแกยังฟังไม่เข้าใจไงโอ้นิสัยเปลี่ยนไปแบบสุดๆเลย
Just
เออน่าใจจริงๆนี่คือพลังของสาวข้างรักงั้นเหรอ สาวข้างรักที่ไหนจะใช้เลือดหนัก 1,400 กิโลกรัม ที่ใช้อีเทอร์ผสมพริกไฟฟ้ากับขับเคลื่อนกัน เฮ้ยย่าเดี๋ยวก่อนพี่สาวเครื่องขุดเจาะทางนั้นมัน เออขอโทษนะขึ้นไปเมื่อกี้เช็ดตื่นเต้นไปหน่อยเออ โอ้โห คุณไว้อดทนหน่อยคุณไว้
Impact just now.
ตอนตีเมื่อกี้ติดผนังรับน้ำหนักขาดเลย เพราะฉะนั้นทำให้คุณไว้ต้องตายในความผิดของฉัน
Don't blame yourself.
อย่าโทษตัวเองเลยนะไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกอีกอย่างฉันต้องขอแสดงความดีด้วยซ้ำฮะ เดี๋ยวเกรซเธอคิดดีก่อนนะกับสิ่งที่ตัวเองเพิ่งพูดไปก่อนไหมเพราะว่าจะได้ถึงแม้เกรซจะเข้าใจเรื่องเครื่องจักรดีแค่ไหนแต่ก็ไม่เคยมีความรักกันมาก่อนไม่เข้าใจเรื่องความรักสักหน่อย
Lift up your head and
เงยหน้าดูรอบๆสิคุณไว้นะเธอของเธอกำลังอดกอดอยู่นะอ่ะ
Every building can only
อาคารใหญ่และหลังนี้ในหนึ่งชีวิตจะสามารถ
He gave
มอบออกกอดได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเขาไม่เพียงมอบ มันให้เธอแต่ขับไล่เธอที่รอบโจมตีเธอด้วย
Gentle building.
เป็นคนรักที่อ่อนโยนจังเลยนะเธอนี่ตาถึงจริง เออ อย่าเศร้านะพวกเราจะไม่ยอมให้เธอแยกกับเขาสักนั้นแบบนั้นน่ะแน่นอนไปเถอะกลับไปกับเราเถอะนะ
Work together to
ทุกคนร่วมกันแรงใจกันสร้างคุณไว้ขึ้นมาบนดินแดนแห่งใหม่อีกครั้งกัน เย้ เออฉันก็ไปกับพวกคุณแน่นอนอือหือ
Hey, bro.
พี่กลับมาเหรอทำงานเหนื่อยหน่อยสินะ
Belobog just contacted us.
เมื่อกี้ Belobog industries ติดต่อเข้ามานะเขาบอกว่าจะให้
They said they're gonna send the first two machines to get serviced,
ส่งเครื่องยนต์ชยะสอง เครื่องที่เจอไปซ่อม
then text us once Ben has the rough location of the pile driver.
บำรุงก่อนรอให้เบนพบ ตำแหน่งคร่าวๆ ก่อนนะ ขึ้นตอนเสาเข็มขึ้นสุดท้ายจะรีบส่งข้อความติดต่อเราทันที
Sounds like it shouldn't take them too long to find the pile driver, but it's gonna be a minute.
หลังจาก ที่พวกเธอพูด หมายความว่าการ หาเครื่อง ตอกเสาเข็มนั่นนะน่าจะใช้เวลาไม่ถึงนานนะ แต่ก็ไม่รู้ผล ทันทีหรอก
You should find something to do to pass the time, Wise.
ช่วงนี้พี่ก็หาอะไรวันนี้เราคงต้องจบไปกันแค่นี้ก่อนนะสำหรับใครที่ชอบ zenless zone zero อย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยครับ ที่สำคัญเราจะไปตามเรื่องต่อไปกันนะครับ